นะครับต้องถามว่าวันนี้ เราอยู่ตรงนี้หรือยังอยู่ตรงนี้คืออะไรครับอยู่กับปัจจุบันนะครับการวางความรู้สึกนะครับไว้กับปัจจุบันนะครับเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับในของเทคนิคการวางใจนะครับไม่ว่าวันนี้คุณจะมีปัญหาอะไรในตอนนี้นะครับอยู่กับปัจจุบันตรงนี้ก่อนยกตัวอย่างเช่นนะครับตอนนี้โอป้าเองก็อยู่ที่ม่อนแจ่มอยู่กับธรรมชาติอยู่กับเพื่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราทำได้นะครับเราอยู่ตรงนี้นะครับกับเพื่อนๆของเราหรือเราอยู่ตรงนี้กับธรรมชาติของเรานะครับเรามองเห็นอะไรรอบๆตัวนะครับ เริ่มนะครับลองบอกกับตัวเองดูนะครับยกตัวอย่างเช่นครับเทคนิคในการวางใจนะครับฉันอยู่ตรงนี้แล้วตรงหน้าฉันคืออะไรฟังให้ดีนะครับเทคนิคนี้มันดูเรียบง่ายมากๆต่อหน้าฉันคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างสมมติตอนนี้โอป้าอยู่ม่อนแจ่มใช่ไหมครับโอป้ามองเห็นแบบต้นหญ้าต่างๆนะครับโอป้ามองเห็นภูเขาเฮ้ยนั่นคือภูเขาให้บอกตัวเองฉันรู้สึกดีฉันรู้สึกสงบพยายามใช้ affirmation นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยหลายคนที่มีความกังวลมากๆนะครับคุณสามารถที่จะใช้ธรรมชาติเชื่อมได้นะครับการเชื่อมต่อนะครับก็จริงๆมันเป็น process NLP เนาะใครที่มาในคอร์สออนไลน์ในเดือนหน้านะครับเราก็จะได้เจอกันนะครับก็เรานะครับเป็นสิทธิพิเศษให้สำหรับนักเรียนนะครับที่เราจะ coaching ทุกคนที่เชียงใหม่ในเดือนหน้าอีกเช่นเดียวกันเดือนหน้าก็มาม่อนแจ่มอีกรอบนะครับแต่อาจจะไปอีกสถานที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็แบ่งปันบรรยากาศก่อนนะครับหลายคนเริ่มจะรู้สึกกังวลในอนาคตมากเกินไปถูกไหมครับ อย่าลืมกดแชร์นะครับหลายคนเริ่มรู้สึกว่ากังวลในอนาคตมากเกินไปหลายคนจมอยู่กับอดีตนานเกินไปนะครับแต่ถามเนี่ยครับว่ากังวลกับอนาคตมากเกินไปนะครับแล้วก็จมกับอดีตมากไปมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดประโยชน์กับเราคือเราอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นพยายามสแกนให้เห็นสีหรือให้เห็นภาพบางอย่างที่อยู่ในตัวเราเนี่ยอยู่ในตาเรามองเห็นนะครับภูเขา ต้นหญ้านะครับหรือตอนนี้คุณอยู่ในบ้านของคุณขวามือคุณคืออะไรหรือตอนนี้คุณจับปากกาอยู่นี่คือปากกานะครับ this is pen ง่ายๆครับเพราะจริงๆนะมนุษย์ไม่ค่อยมีคำว่าตรงนี้หรือตอนนี้ยากมากๆหลายคนที่มีความรักอาจจะรู้สึกว่าโลกมันแบบเพ้อฝันนะครับแต่บางทีเวลาที่คนอกหักหรือเวลาคนที่ไม่มีใครนะครับโลกมันไปแบบจินตนาการล้ำเลิศนะครับในถึงความทุกข์ความกังวลทั้งหมดนะครับแต่ทั้งหมดนี้นะครับ อยู่กับตัวเองให้ได้ก่อนนะครับอยู่กับตัวเองให้ได้อย่างแข็งแกร่งอย่างสตรองก่อนนะครับ วันนี้ต้องบอกเลยว่าเมื่อเราพร้อมนะครับโอกาสก็จะเข้ามาวันนี้หลายครั้งเนี่ยเราหลายคนกังวลว่าทำไมโอกาสถึงไม่เข้ามาหาเรานะครับโอกาสมันไม่เข้ามาเมื่อเราไม่พร้อมพร้อมอะไรครับพร้อมตั้งแต่สภาวะภายในของคุณที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยบางคนกังวลเรื่องความรักรักแท้จริงๆมันก็มีหรือบางคนกังวลเรื่องการเงินจะหาเงินได้ยังไง นะครับคุณสร้าง condition หรือเงื่อนไขให้กับตัวเองต้องถามว่าวันนี้ condition หรือเงื่อนไขที่คุณสร้างนะครับมันเป็นเงื่อนไขที่คุณเผลอพูดมันบ่อยๆหรือคุณตั้งใจพูดมันหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นเงินหายากเงินหายากเงินหายากแต่บางคนอาจจะบอกเฮ้ยฉันเป็นคนที่โชคดีฉันเป็นคนที่โชคดีมีพี่ท่านหนึ่งนะชื่อพี่นกยูงใช่ไหมครับเขาก็เป็นนักเรียนในคอร์ส The Magic 1นะครับ เขาเนี่ย